เอาละครับคุณผู้ชมครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมโจรสลัดนะครับวันนี้เราจะมาออกปล้นนะครับเรียกได้ว่าเป็นการปล้นครั้งยิ่งใหญ่มากๆนะครับถ้าใครใจดีก็ฝากกดไลค์กันก่อนเลยนะฮะไปเราไปรับชมคลิปกันเลยนะครับทุกคนครับไป let's go มันอยู่เกาะเดิมมันอยู่เกาะเดิมมันวนเวียนอะไรอยู่สักอย่างไม่รู้เหมือนกับมันกำลังสู้กับ
แต่มัน
สู้กับอะไรอ๋อใบเรือข้างหน้าไงเห็นปะ
มันสู้กับไอเรือนั่นอยู่เว้ย
เอ้ยเฮ้ยไป
มันสู้กับเรือผีอยู่มันเรื่องสู้กับเรือผีอยู่
ย้อยสมบัติมัน ไป เอาสมบัติมัน เดี๋ยวหมุนเรือก่อนหมุนเรือก่อนเอาสมอขึ้นสมอขึ้น
โอเค
ของพวกนี้ไม่ต้องขายหรอก
ไว้ก่อนไว้ตรงนั้นไว้ก่อนตรงนั้นไว้ก่อน
ให้จม
ใช่พวกของขยะ
ไม่ต้องขายหรอก
เอาสมอขึ้น
โอเคไว้ก่อนไว้ก่อนไว้ก่อน
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ใต้เรือ
ล่ามันไง
รีบไปล่ามันก่อน
กูจะบรรจุพวกคำกระสุนคำสาปใส่ไปก่อนนะ
เราเตรียม
โอเคไอ้พกกระสุนติดตัวไปด้วยนะคนละ10 ลูกอะเอาไว้ยิงแบบต่อเนื่องอะ
โอเค ได้ โอเค
ผมไปเอากระสุนเพิ่มบนเกาะแป๊บแต่ผมตามกลับ
พร้อม กลางไปเรือเลยปะเฮ้ยไม่มีใครบังคับเรือเลยเหรอ
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ไม่มี
เรือออกมาแล้ว
ไม่ได้เอาใบเรือลงไม่ใช่เหรอมันไม่ไปไหนอยู่แล้ว
เอาลงมาแล้ว
เอ้าชิบหาย
มันกำลังสู้กับเรือผีอยู่อ่ะ
แล้วก็ยิงเรือมันแล้วปล่อยให้เรือผียิงมัน
เฮ้ยแล้วขวาเต็มกำลังเลยเจม
ขวาแม็กละแม็กละสุดละ
งั้นเดี๋ยวเอาใบเรือนี่ขึ้นกัน
ตอนนี้เดี๋ยว <laughs> บูมกูรู้มึงกำลังทำอะไรมึงกำลังช้อปปิ้งอะไรสักอย่างใช่ไหม มึงไม่ได้หาของใช่ไหมตอบมาทีสิ
เดี๋ยว กูตามไปนะ
เจมตรงเจมตรงตรงตรง
โอเค
กู
ตรง
รู้สึกกูได้ตะเกียงกับพลั่วลายมังกรมา
ว่าแล้วมันยืนอยู่บนเกาะ ทำอะไร
พลั่วลายมังกรที่จังหวัด
ตรงเจมตรง ซ้ายซ้าย
ตายแล้วตายแล้วเดี๋ยวรอมัน
ซ้าย ไม่ซ้ายแบบซ้ายหักสุดเลย
เอ้ยใจเย็นๆเอาละ
มันหนี เราเว้ยมันหนีเรา
เราเป็นเรือเปิดนี่ไงเปิดสาธารณะมันเลยดู
มัน
เจมว่ามันไม่ได้หนี
กำลังไปไม่มันกำลังไปเกาะริปเปอร์
กูว่ามันสู้มันหมุนสู้อยู่เว้ย
หมุนมาหาเราเหรอ
เอ้ยมันหมุนสู้อยู่เชื่อกู
เฮ้ยหมุนมาหาเราเราเลี้ยวซ้ายซ้ายซ้ายเต็มเลย
เออไอ้มึงกลางใบเรืออีกได้ปะให้มันติดลมอ่ะ
ซ้ายซ้ายอีก เอ้ยกลางหมดแล้วกลางหมดแล้ว
มันสู้อยู่มันสู้อยู่เชื่อกูมันสู้อยู่
อะไร ไม่รู้หาของ
เรือมันเวลา
อะไรด้วย
ซ้ายซ้ายซ้ายยาวเลยซ้ายยาวเลยอีกนิดอีกนิด
สู้มันไม่หยุดนิ่งยิงอยู่แล้ว เดี๋ยวใส่กระสุนวิญญาณกันอันนี้จะทำให้เรือของมันจมไปครึ่งหนึ่งลูกสีเขียวจะทำให้พวกมันสโลเป็นอัมพาตฮะ
ว้าวข้างหน้าเลยข้างหน้าเลยเจม
ได้เลย
ตรงไอ้ระบุงกับไปเกตอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวมันกลับมา
กำลังหาของ
แต่งตัว
สักครู่อย่าเพิ่งกวนดิ
ไอพี่ระเบิด shockwave มันบอกว่าทำให้พวกมันกระเด็นลงเรือนะ
อ๋อเขาได้ออกจากเรือไปเลยเหรอ
Blunder Bomb อ่ะกูมี fire bomb กับ blunder bomb
เฮ้ยผมมีลูกกระสุนทำให้พวกมันเต้นด้วยเวลายิงโดน
เอ้ยถ้ากระโดดขึ้นเรือมาได้เอาไฟโยนใส่เรือมันก่อนเลยเว้ยให้มันวุ่นวายก่อนเลย
ได้ เดี๋ยวก็เลี้ยวขวาใช่ป่ะดูแผนที่ให้หน่อย มันอยู่ไหน
ดูแป๊บ ถูกทางแล้วเจมส์ซ้ายอีกนิดซ้ายอีกนิด
ซ้ายได้เหรอซ้ายโอเค
ซ้ายเอ้ยนี่มันอยู่ข้างๆเราเลยนี่หว่า ซ้ายซ้ายจะหักเลยอะซ้ายหักเลยแล้วมันอยู่หน้าเราเนี่ยทำไมเรามองไม่เห็นมันวะ
ซ้ายหัก มันดำน้ำอยู่เปล่าอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ดำน้ำอยู่
เจอมาแล้ว
ซ้ายใช่ไหมเออเจอแล้วเจอแล้ว
มันอยู่ซ้าย
โอ้ยกล่องเฮียเต็มเรือมันเลยจริง
มันพร้อมรบมากอ่ะเหมือนมันมีอะไรม่วงๆอยู่ด้วย
เอ้ยต้องระเบิดนะต้องระเบิดนะบูม
บูม
นะ
ต้องมาแล้ววะ
ได้เลยได้เลยกูไปแล้ว
เฮ้ยต้องการโทรโข่งเฮ้ย
เราต้องการคนคุยไง
ได้กูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้วหานายเงือกไว้
ลุงนี้หากล่องลุงนี้หาถังระเบิดติดเรือไว้สักอันหนึ่งไว้เป็นระเบิดเรือมันนี่แหละ
ใช่เราต้องให้บูมเจรจาไงไอ้นี่เคยบอกแผนไปเลยให้บูมมันพูดภาษาอะไรก็ไม่รู้พูดไปเลยเว้ยให้มันงงแล้วเราก็ว่ายน้ำขึ้นไปคนหนึ่ง ว่าแต่มันเห็นแล้วเหรอ
มันเห็นแล้วอะมันรู้อยู่แล้ว
เออมันน่าจะเห็นเราแล้วล่ะ มันหนีเหรอ
โอ้ของมันเต็มตัว
เฮ้ยต้องเอาว่าต้องเอาแล้วล่ะว่าของขนาดเนี้ย
เฮ้ย ของมันเรืองแสงเนี่ยไปหมดเลย
เออต้องเอาแล้ว
รวยแน่เรารวยแน่
ได้เลย เฮ้ยโอ้โหตรงนั้นกล่องส่องแสง
ไม่ ไม่เราจมก็มันจมเนี่ย
เออไปเลย
เดี๋ยวเจมขึ้นข้างบนนะพี่นะพี่บังคับ ขึ้นไปดูฮะ
พี่ขวาขวาขวา
ขวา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 เต็มแล้วนะขวาเต็มเลย
ขวาเลยขวาเลย
เบเกตเดี๋ยวเบเกตดูแผนที่หน่อยครับ
ไม่ผมเห็นมันแล้วไม่จำเป็นต้องดูแล้ว
เอายังเห็นอยู่ใช่ไหมโอเค
ขวาซ้ายซ้ายหน่อยนึงซ้ายหน่อยนึงกลับมาตรงกลางกันแล้ว
เฮ้ยอุ้ยเกือบตกอีเปรต
มันจะไปเอากล่อง Reaper มันจะไปเอากล่อง Reaper
โอ้
เฮ้ยโลภจังอ่ะโลภจัง
มาแล้ว
มันจะไปเอากล่อง Reaper ใช่ใช่ใช่
มันจะไปเอากล่องริปเปอร์อยู่ข้างหน้าเราทางซ้ายมือประมาณ15 องศา
โอเคกำลังไปกำลังไป
แต่มึงขอดูแผนที่ก่อนดิ
<laughs> แกบังอาจเปิดธงแดงกับฉันอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยไม่ว่ะมันไม่ได้จะไปเกาะ
เฮ้ย
Reaper มันจะไปเกาะ
แล้วนั่นเรือใครอ่ะอีกสองลำมีเรือข้างหน้านะตรงที่มันมีเนี่ยออกมาตรงที่มีแสงมีอีกสองลำเราอยู่ข้างหน้ามาแล้วหันขวานิดนึง
ไม่ อันนั้นเรือผีแต่ข้างหน้าเนี่ยเรือคนไอ้ 3G นี่
ไม่มีหน้าของนายนะเบเกตมีอีกสองลำ
หน้าของหน้าน่าจะเป็น เรือไม่ใช่เรือผีนะเรือคน
กูเหมือนเราจะเอาของมาแจกเขาเลยวะ
เฮ้ยเอ้ย มันไม่ได้กลางไอเรือว่ะ
เฮ้ยจังหวะนี้นะ
เฮ้ยมันเฮ้ ยมันหยุดกลางใบเรือแล้วแสดงว่ามันเตรียมยิงแล้วเพราะว่ามุมนี้มันยิงก็ได้
จะ ฮะ
เฮ้ยถ้าเราขับมุมนี้มันยิงก็ได้นะ
ฮะ ฮะ
เฮ้ยไม่เป็นไรมัน
ไม่กลัวไม่กลัว
เฮ้ยอุ้ยกูตก
ขอจระเจเจรจา
<laughs> มันเป็นคนจีนด้วย
ขอจระเจ
好，我打掉啊！
<laughs>
เฮ้ยเราเปิดก่อนเราเปิดก่อนเราเปิดก่อน
你们什么？
Friendly friendly
เฮ้ยเรา
我们
คุยกับมันไว้
friendly
船在前面找你们了。
คุยกับมันไว้คุยกับมันไว้
we
ไอเบเกตไปโปะเรือกันไปโปะเรือกันไปโปะเรือกัน
friendly we friendly
โปะเรือแล้ว
เจม
我们船就在前面。
โปะเรือแล้ว
เดี๋ยวจอดข้างเรือมันยิงเลยนะ
把结盟齐吧，
ปืนใหญ่
เอางั้นเหรอ
我们也过来了。
ยิงเลยอ่ะเออเดี๋ยวจอดข้างๆอ่ะ
เอาสมอลงนะ
เอ้ยเตรียม
เดี๋ยวรอบอกรอบอก
รอแล้วกูเอาสมอลงแล้ว
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
มันอยู่บนเรือแล้วเนี่ยคนนึงเนี่ย
เอ้ยกินข้ามันก่อนฆ่าคนบน
来拜拜吗？你们？
ยิงยิงยิง
เรือก่อน
ฆ่าคนไปก่อน
ฆ่าคนบนเรือก่อน
ฆ่ามันฆ่ามัน
别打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 ！哎呀，
ปีตา
拉我拉我拉我
ใครไม่รู้อะไม่รู้
拉我起来了！
ไม่มีมิตรภาพ
ยิง ยิง เอาเล
โอ้เดียว
ย
เอาเราจมไปแล้วเหรอ
ยิงเอาอีกยิงอีกยิงอีก ไอ้ยิงตัวเองไปดิยิงตัวเองไปดิ ไปหักแล้วหักแล้ว
หักแล้ว
ไอ้
เดี๋ยวกูใช้กระสุนพิเศษกระสุนวิญญาณ โดนคำสาปมาโดนคำสาปแล้วไอ้พิเคต จัดมัน
ไอ้ต้องเดี๋ยวกูยิงตัวเองไปเดี๋ยวกูยิงตัวเองไป
ผมขึ้นไปบนเรือมันผมขึ้นไปบนเรือมัน
โอเค ขึ้นด้วยกูมาด้วย กูอยู่บนเรือมาแล้วกูอยู่บนเรือมาแล้ว
โดน
เอาไฟเผามาเลย
ใช่ไฟเผามันอยู่
เฝ้าเรือกูเฝ้าเรือกูเฝ้าเรือ
ตายเลย เรือมันกำลังจะจม
ไอ้มันซ่อมเรือตัวเองอยู่
นี่นะ
ลงไปฆ่ามันลงไปฆ่ามัน
ไอ้นะ ไอ้นะ
สุนหมดสุนหมดแป๊บนึง
ไฟไหม้ไปเลย <laughs> โจรสลัดจะไม่มีคำว่า มิตรภาพหรอกเว้ย
เฮ้ยยิงยังไม่หยุดยั้งเลยนะโอเคไหม
ฆ่ามันหมด
เต้ผมโด
เราจะ
<laughs> เฮ้ย
นมันตีผมร่วง
เปิดไมค์ใส่มันด้วย
ยังคงยิงอย่างต่อเนื่อง
ไอ้ผมโดนมันฆ่าผมโดนมันฆ่า
เฮ้ยกูฟัน
现在有人进来了，有人进来了，一层，
มัน เฮ้ยมันพูดใหญ่เลยมันพูดใหญ่เลย
一层，一层有人进来了，小心点二层。
ยังคงยิงอย่างต่อเนื่อง
โอ้โหโอ้โหกูจะตาย กินข้าวก่อนกินข้าวก่อน
เฮ้ยมายิงสวนมายิงสวน
ยิงไปเลย ยิงเลยยิงเลยยิงเลยกูกลับไปยิงอยู่แป๊บนึงแป๊บนึง
บุ้มบุ้มบุ้ม ยิงมัน เดี๋ยวพี่ส้มเลยเอง ไปได้ปะไปเรือมาได้ปะ
เฮ้ยกูใจดิ
กูอยู่กูเรือเลยกูอยู่เรือมันกูอยู่เรือมัน
โอ้ยมันยิงมามันยิงมา
นี่
นั่นแหละ
นี่
สวยมันตายหมดแล้วมันตายหมดแล้ว
กูสละชีวิตด้วยทีเอ็นที
<laughs> มันตายหมดเลยมันตายหมดเลย
ลูกใหญ่มากเมื่อกี้ลูกใหญ่มาก
还有人捣乱。
เฮ้ยกลับมาเรือคนหนึ่งได้ปะ
อยู่บนเรืออยู่บนเรือ
โอเค เรือเราโดนยิงแต่ด้านบนไหมไม่โดนยิงด้านล่าง
โอเค เรือมันกำลังจะจมแล้ว
เอ้ยรอจมแล้วสมบัติลอยขึ้นมาเอง
ได้เลย
รอไอ้ไปเกตเราต้องหันเรือไว้
เฮ้ยจมแล้วจมแล้วจมแล้ว
แป๊บนึง
เรือมันจมแล้ว
มันยังมีโอกาสสปอนได้อยู่ระวัง
เอา ไปเกตเอาใบเรือขึ้นให้หมดเลยใบเรือขึ้นให้หมดเลยเดี๋ยวพี่เอา
ได้
เราต้องหมุนเรือไว้แล้วยิงขึ้นมามันดีกว่า
โอ้
มันเกิดเหรอมันเกิดเหรอ
มันเกิดแล้วมันเกิดแล้วมันเกิดแล้ว
แต่เรือมันจมไปแล้ว
ไประวังนะเดี๋ยวมันจะว่ายน้ำมาหาเรือเราเตรียมเลย
โอเคโอเค กูไปเรือผีนะกูไปเรือผี
พี่บุมดึงใบเรือข้างหน้าขึ้น
ไปทำไมวะ
กูตายไง
หน่อย
โอเคโอเค
ระวังนะระวังนะไหมมันอยู่ใต้ทะเลไม่รู้มันว่ายมาหรือเปล่า
มันว่ายมาว่ายมาเดี๋ยวมันก็มา
เดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็มา
แต่เรือมันจมไปแล้ว
มันก็มารอดูดีเลย
เฮ้ยเมื่อกี้TNT ลูกนั้นได้ผลป่าวะ
เลือกได้บทสุดยอดเลย
ได้หมด มันตายไปเลยเว้ย
กูกดจุดชนวนแล้วกูก็ว่ายไปหาเรือมันนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเลี้ยว
มันโยกเลย <laughs> ตอนโดนระเบิดลูกนั้น
ของมันเยอะปะของมันเยอะปะ
เยอะ เรายังมองไม่เห็นตอนเนี้ย
เต็มเลย
ไงเต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย
โอ้น่ะลอยเต็มไปหมดเลย
มีเรือเล็กด้วย
หูย
เออ
มีเรือเล็กเรือเล็กเรือเล็กมันอยู่ตรงเรือเล็กมันอยู่ตรงเรือเล็กมันอยู่ตรงเรือเล็ก
เฮ้ยลงไปเอาเรือเล็กลงไปเอาเรือเล็กมันลงไปเอาเรือเล็กมัน
ได้กำลังไปกำลังไปกำลังไป
ยิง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 มันยิงเรือเล็กมัน
เฮ้ยเดี๋ยวกูยิงสอยสมบัติขึ้นมานะทีละอันทีละอันทีละอัน
ตรงไหนวะตรงไหนวะ
ข้างหน้าเลยข้างหน้าเลยเห็นไหม
เฮ้ยเธอ
โอ
อย่าให้มันขึ้นเรือเล็กหนีเว้ยอย่าให้มันขึ้นเรือเล็กหนี
เค
เฮ้ยมันกำลังดำน้ำหนีไอ้เหี้ยสองตัวสองตัวสองตัว
ได้ เอ้ยมันโดนฉลามงับอยู่มันโดนฉลามงับอยู่
อ๋อเจียกูยิงไปไหนวะ
เอ้ยโอ๊ยใครยิง
นี่ไง
เหรอโดนมันตายมันตายมันตายกูโดน
เห็นละ
เลยตัวหนึ่งบูมเห็นปะ
เห็นแล้ว
เออ
นี่ลูกซองเข้าหลัง
ตีไงเจ็บเจ็บมากเจ็บมาก ตีไงตาย
ส่งขึ้นนะส่งขึ้นนะ
ไอ้ฉลาม
ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่
เออพ่อ โอ้โหกล่องเชี่ยอะไรเนี่ยมึงเอาเรือมาเลย
โอ้ ย เอาขึ้นมาเอาเรือมาเรือเล็กมา
โอ้โ
เฮ้ยไม่
ไม่
ห
เรือเล็ก
เอาขึ้นเรือเล็กให้หมด
ไอ้เหี้ยเรือเล็กไม่มีนี่ด้วยว่ะมี
เฮ้ยเอา
อะไร
ที่ยิงด้วยว่ะ
เฮ้ยเรือเล็กไปที่ยิงด้วยว้าว
เออมาจากไหนวะเร็ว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 
เฮ้ยเอาขึ้นเรือเล็กให้หมดเลยเอาขึ้นเรือเล็กให้หมด
เร็วเร็วโลภโลภ
เฮ้ยฆ่าฉลามทีฆ่าฉลามเลยดิตัวนึง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้
ฉลามเหรอ เฮ้ยฉลามอยู่ตรงกู
ฉลามอยู่ข้างเรือ
นี่
เบเกตลงมาชุบได้ปะลงมาชุบหน่อยดิ
ไม่ได้ไม่ได้ฉลามว่ายอยู่
โอ้ย โอ้ยโอ้ย เชี่ยตกใจหมด
โอ้แม่ง
ไหน
มีกล่องเต็มไปหมดเลยกล่อง
ใช่มันมีกล่องพิเศษด้วยเว้ย
ในขณะ
เฮ้ย
บุ้มกำลังแพนิคอะกูเอานี้ขึ้นมาอยู่เห็นเปล่า
อะไรวะ
นี่
มันใช้ฉมวกยิงได้
ดูเรือเล็กมึงดูเรือเล็กก่อน
โอเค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 เดี๋ยว
กูสอยรัวๆเลยเนี่ย
เฮ้ยมันมีกล่องแอชเชนด้วยกล่องที่ต้องใช้กุญแจเปิดอะ
ไอ
เฮ้ยอันนี้อาจจะใช้เวลาฟาร์มถึง3 ชั่วโมงนะแต่ระเบิดแล้ว
ใช่
เรากลับเลยนะ
ฟาร์มนานมากเลยเว้ยกลับเลย
เราไปขายแล้วก็ไปขายเลยนะ
กลับไปขายเลย
เฮ้ยเราได้ของอีเวนต์เฮ้ยเรือมันมีของอีเวนต์ใหญ่ด้วย
จริงปะ
เฮ้ย
เนี่ยมันมีหัวกะโหลกแดงเอาไว้ใช้กับเกาะไอเนี่ยเกาะหมอกอะ
เยี่ยอย่างงี้เรารวยเลยดิ
ไม่มันอะร้องเลยร้อง
เออ
มัน
เลย
ก็เราอะรวยเลยเว้ย
เนี่ยพี่เจมเนี่ยของ
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
กะโหลกแดงเนี่ย
ไอ้กระโหลกนี้ใช่ไหม
เนี่ยกะโหลกแดงที่อยู่ตรงมือผมเนี่ย
ไม่พี่หยิบมาละนี่อันนี้ปะ
ไม่อันนี้
แล้วเนี่ย
ใช่ป่ะอันเดียวกันป่ะเอออันเดียวกัน
เอออันเดียวกัน
วันจริงๆคือกูรักวันนี้จริง
เฮ้ยฟินสุดๆเลย
<laughs> เฮ้ยของร่วงไปแล้วอะของร่วงตกลงน้ำไปแล้วอันนึง
success มากเลยวันนี้เดี๋ยวเรา
รีบหยิบรีบหยิบรีบหยิบไปหมดเลย
พายเรือไปข้างหลังกันไป
ถ้าเป็นคนไทยแล้วก็ต้องดราม่าแน่ๆในกู
ไม่ใช่เว้ยเป็นคนจีนเว้ย
ไม่ถ้าใช่คนไทยถ้าเป็นคนไทยอ่ะ
มัน ส่งทูตมาเลยเว้ย
ไทยก็กูบอกไง ถ้าเป็นคนไทยไง
เฮ้ยเสียงอะไร เสียงอะไร น้ำหูน้ำเข้าหูเหรอ
ใช่ เฮ้ย ไอมีนางเงือกอ่ะมันยังไม่ตายเหรอ
มันยังไม่ตายมันยังมีคนนึงไม่รู้แอบอยู่ไหน
เฮ้ยยังมี อยู่ยังมีอยู่
น่าจะ
เสร็จแล้ววิ่งหานะเสร็จแล้ววิ่งหาเลยนะ
เป็นไปได้
โอเค
มันอาจจะนอนอยู่ใช้วิธีนอนนะ
บูมพายเรือไปพายเรือไป
โอเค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 
เรือมัน
บนสุดเปล่าวะข้างบนสุดปะแอบปีนข้างบนปะ
ไม่ใช่ ผมดู ผมเดินอยู่ผมเดินดูอยู่
มันเนียนอยู่แถวเรือเราใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่มันอยู่บริเวณนี้เว้ย
โอเคโอเค
เพราะว่ามันยังไม่นี่มันยังไม่ตาย
งั้นเดี๋ยวกูขึ้นไปดูข้างบนนะ
เออดู ไปเก็บดูชั้นล่างที
แต่มันต้องเห็นชื่อดิ
มังดูอยู่ไม่เห็นไม่เห็นถ้ามันนอนไม่เห็น
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
อ๋อมันกดซ่อนชื่อใช่ปะ
ไอ้กูมาท้ายเรือแล้ว
ใช่ เวลากดนอนเวลากดนอนกดแอนิเมชันมันซ่อนชื่อ
โอเค
เราต้องชิดตัวนี้บูม เฮ้ยได้ละได้ละอีกนิดนึงอีกนิดนึงเข้าไปข้างหน้าหน่อย
ตอนนี้ของที่เราได้มาน่าจะทั้งหมดหมดแล้วมั้ง
เดี๋ยวหักก่อนใจเย็น
หมดแล้วใช่ไหมในทะเล
ขาบวมเลยว่ะตอนเนี้ยบวมเป่งแทบแตกหนองแทบแตกเลยตอนนี้
ขาใหญ่เลย
ผมกำลังเดิ
โอเค
นหา
สำรวจทั่ว
ขาบวมหนองเลยเว้ยตอนเนี้ย
มันทุกซอกทุกมุม
เลี้ยวยากว่ะ
แต่พี่คิดว่ามันตายหมดแล้วนะพี่ยิงไป
ไม่
ไม่มันมีเงือกอยู่เว้ย
ถ้ามีนางเงือกถ้ามีเงือกยังไม่ตาย
โอเค
มันต้องอยู่ที่หนึ่งที่หนึ่งอะในเรือเหรอ
หาดิ
แต่มันบางอาจส่งคนขึ้นมาเจรจา
กระดุงเรือป่ะ มาแล้วมาแล้ว
อุ้ยของ
กด F หรือ R อ่ะ F ป่ะเอ้ย R กด
ไปเกาะไปเกาะริปเปอร์แล้ว
R ป่ะ กด R กด R กด R
โอเค
เอ้าไม่ใช่
กดไงอ่ะ วันนี้นี่เรียบร้อยเรียบร้อย
เออ ได้
โอเคเยี่ยมมาก เราจะเอาของไว้ตรงนี้เลยปะ
ไป สายบนไหมซ้าย
เอาไว้นี่แหละเอาไว้นี่แหละ
เอาไว้นี่เลยนะโอเค
หน้าเกาะข้างหน้าด้านซ้ายเกาะริปเปอร์
ไปก่อนริปเปอร์ก่อนไปก่อนริปเปอร์ก่อน
ไป
ไป
เอาถอดสมอไปเลย
โอเคโอเค ช่วยกันหมุนหน่อย
ถอด ช่วย
ไปกูดูในแผนที่ก่อน
เดี๋ยวกูคุมสมบัติให้นะ
<laughs>
เดี๋ยวผมจะไปดูข้างบนสุดของเรือไปดูว่ามันนอนอยู่เปล่า
พี่ไปมาละไม่มี
ทำไมไม่ได้อยู่แถวนี้อยู่ใต้เรือหรอปะมึงว่า
แต่กูยิงไป4
ไม่รู้ว่าเตรียมตัวเลย
คนจริงๆ
แต่มันยังอยู่นะ
แต่นางเงือกอยู่แล้วมันอ้าวแต่แสดงว่ามันไปแล้วแสดงว่ามันไปแล้ว
เอ้า นางเงือกไปแล้ว นางเงือก มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
กูยิงไปหมดแล้วจริงๆ
ในเกาะหน้าริปเปอร์
เกาะก่อนหน้าด้านซ้ายใช่ไปเลย
ไปเกาะริปเปอร์ก่อน
เชียแล้วแม่งเสือกจอดรอทำว่าเขืออะไร
ซ้ายพี่เจมส์ซ้ายซ้าย
มันอาจจะไม่กล้าขายก็ได้นะแบบรอเราคุยกับเราก่อนนะ
โอเค
เพราะว่าถ้ามันลงไปขายก็ตายอยู่ดีปะเราตามมาติดขนาดเนี้ย
ไม่จริงๆมันก็แค่
ใช่ใช่เราตามมาติดเฮ้ย
ใช่ตามมันติดเว้ย
มีเรืออยู่บนเกาะริปเปอร์ปะ
ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ตกใจเมื่อกี้
ไม่ใช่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 
ของ
กูไปนับกล่องแป๊บนึงนะว่ามีกี่กล่องเนี่ย
รู้ว่าเยอะมากแล้วกล่องมีแต่ลายแบบว่าแปลกๆไม่เคยเจอทั้งนั้น
เยอะมาก Reaper Hideout
โอ้โหอาเชนเชสด้วยเนี่ย นี่ไอชุดภูเขาไฟใช่ป่ะที่ต้องใช้เนี่ย
เฮ้ยเตรียมถอนนะเตรียมถอน
มันอยู่ในปืนใหญ่เปล่าเด็กบอก มันอยู่ในปืนใหญ่แล้วเหรอดูดิ
เออ
เออมันหลบอยู่ในปืนใหญ่ปะวะ
อีกลูกกระบอกเลยดิ
ลองกดยิงให้หมดเลยกดยิงทุกกระบอกเลย
ไม่ถ้ามันอยู่ในปืนใหญ่มันต้องมีหัวโผล่มาเว้ย
test ก่อน test ก่อน test ก่อน
เทก่อนเทก่อน
ไม่ประมาทอุตส่าห์ปล้นมาได้แล้วอย่าโดนปล้นคืนไม่เอาอย่าทำตัวเป็นแจ็คสเปโร่
ขวามือขวามือ
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
เตรียมถอนเตรียมถอน
เฮ้ยอะไรนั่นนั่นอะไรวะนั่นอะไร
นั่นใครนั่นใคร เรือใช่ไหม
ไม่ใช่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 
โอเคไม่มี ลง เกาะนี้ใช่ไหม
เคยลง ใช่เนี่ยเกาะ Ripper
ใช่ใช่ของข้างหน้าเนี่ย
เดี๋ยวกูกล่อง Ripper ไปขายก่อนหากล่อง Ripper มาดิพวกมึงไม่ได้เป็นอ่ะ
กล่อง Ripper อยู่ข้างในอยู่ข้างในอยู่ในห้อง
ทิ้งได้เลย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 
ถอนเลยถอน
ถอน
หายละ
กดแน่นอน
ชน ซ่อม
ซ่อม ดูซ่อมไปเดี๋ยวเอาเรือเล็กลงเลย
โอเค
กล่อง Ripper อยู่ไหนเอ่ย
กูไปด้วย เฮ้ย
อ้าวโดนย้ายเซิร์ฟ
ย้ายเซิร์ฟ
อ้าวโดนเซิร์ฟเหรอ
<laughs>
อ้าว
แสดงว่าคนกลุ่มเมื่อกี้ออกหมดเลยไม่เล่นแล้ว
ตายแล้วออกเลยเว้ยนอนเลยปิดไฟนอนเลย
Thank you
เอามันไม่เล่นแล้วโดนเมื่อกี้เข้าไป
ดังเกิร์ส
แต่เขาพยายามเป็นมิตรกับเราด้วย
ไม่มิดเป็นไม่เป็นมิตรเว้ยเกมโจรสลัดเว้ย
เออ
คนที่หิวน้ำมาอย่างรุนแรงอ่ะถ้าเจอขวดน้ำไม่มีทางไม่กินหรอก
<laughs> เดี๋ยวเราเอาของไปพร้อมกันหมดเลยดิหมดยังไง
ไอเอาของไปท้ายไปเรือเล็กทั้งหมดเลยเดี๋ยวผมวางไว้ข้างบน
เนี่ยพวกเจมพวกอะไรพวกเนี้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันขายได้เหรอวะเกาะ Ripper อะ
ไป มันน่าจะมีอยู่น่าจะมีคนลองดูลองดูกัน
อ่ะ ใครโยนเพชร
เดี๋ยวกูไปดูแป๊บนึงนะมันน่าจะมี quest อะเพราะว่ากูเป็น Ripper อะ
แล้วนี่อะไรอ่ะ กล่องอะไรเนี่ย นี่มันกล่องกระสุนนี่ เองจะมาขายทำไม
อะไรเหรอ
ไม่กล่องกระสุนขายได้ถ้ากระสุนเต็มอ่ะ
อะไร
อ๋อเหรอแต่เราเก็บไว้ใช้ไม่ดีกว่าเหรอตั้ง50
กล่องกระสุนเต็ม
นัดนะ
เออ
50 นัดเลยนะเว้ย
ลองกด F นี้ดิ
เดี๋ยวผมดูผมจำนี่
Ripper อยู่ไหน เฮ้ยเอ๊ะนี่ไงเสากระโดงเรือของใครไม่รู้เอาไปขายก่อน
เราก็ต้อง
โอ้
เฮ้ยกู
โกดี
10 บาท
ได้ตังค์
คอมเวอร์เอ้ยใครได้ทอง
โอ้พี่เปิดกล่อง
เสากระโดงเรือขายที่ไหนวะ
ขายที่เกาะธรรมดา
เหรอ
อ่ะเราเมื่อกี้เราได้มาด้วยเหรอ
เฮ้ยตรงนี้ได้เลยนี่ นี่ไง
ได้เหรออ้าวโอเค
โอ้
นี่
โอ้
ไง
โห 3,000
แสดงว่าเสาแสดงว่าเสาแม่งสุดยอดมากๆ
ว้าว
อ๋อ
เลยนะ
ใช่เสา
คือเราล่าค่าหัวมันได้อย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ Ripper เป็นพวกกล้าฆ่าหัวเว้ย
เดี๋ยวเด็กจะดราม่านะเดี๋ยวเด็กไม่เข้าใจแบบพี่ไปทำร้ายเขาทำไม
โอ้โห
คืออาชีพที่เราเล่นตอนเนี้ยคือเราเป็นนักล่าค่าหัวใช่ป่ะ
โอ้ โอ้
ใช่ใช่ใช่
ใช่
หน้าที่ของเราคือเราต้องฆ่าคนครับเล
เราฆ่าคนเว้ย
ไม่
เวลถึงจะอัพ
ขายธงเดียวเวลขึ้น6เลย
เออ
อาชีพเราคือนักล่าเว้ย
คือต้องฆ่า เราต้องฆ่าคนอย่างเดียวเว้ยถึงจะเวล
เนี่ยกล่อง Ripper
เนี่ย
โอ้
ขายละ
โอ
เฮ้ย
้
อุ้ย
โว้ย
กล่อง Ripper 10,000
10,000 โอ้
อย่างนี้ต้องเป็นกองลายมังกรแล้วกู
เฮ้ยกล่อง
<laughs> ไม่คือไอ้กล่องที่เมื่อกี้มันได้มาจากเกาะกะโหลกเว้ย
อย่ามา เนี่ยไอ้กล่อง
กล่องเนี่ยไอ้กล่องเนี่ยมันได้มาจากกล่องกะโหลกเว้ยเกาะกะโหลก
เนี่ย ซึ่ง ไอ้กล่องนี้มันใช้กุญแจเปิดแล้วแม่งไปฟาร์มกันมานานมากเลย
น่าจะหลักหลายชั่วโมงเลยเว้ย แล้วก็มาแตก
แล้วเราก็ แล้วมันเปิดให้เราทุกกล่องเลยฟินสุดๆเลย
ไหนพี่อยู่ไหน
เนี่ยตรงข้างหน้า
บีขายของเลย
ฮ่าฮ่าโง่
เฮ้ยขายได้ขายได้กล่องไอเช่นขายได้โอ้
โอ้อุ้ยห้านี้เลยเหรอ
โอ้ได้เงินแคชเงินแคช
เฮ้ยเอามาขายให้หมดเลยเอามาขายให้หมด
อ๋อเงินแคชว่ะ
ไปมี
นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่เสาโดงนี่เออ
โอ้เนี่ยนะ อ๋อโบนแฟลกเนี่ยนะ
ขายมัน ขายมันขายมัน
เย้
โอ้ย 8,000
โอ้ย 8,000
โอ้
โอ้
เรือของไอ้คนเมื่อกี้เว้ย แตง
<laughs>
ขอบคุณมาก
เยี่ยมเลยนะ เฮ้ยเสียงนี้กลับมาแล้วเฮ้ยกูชอบเสียงนี้จังเลย
ดู ทรโขงนี่หน่อยเลย
เฮ้ยแต่ว่าเสียงเวลาบูมใช้อ๋อมึงอยากอวดโทรโข่ง มาเอาของในเรือเล็กขายได้ดิไปขายตรงไหนเบเกตเนี่ยอาเชนแคชเนี่ย
เอาเนี่ยเอามาขายตรง NPC ตัวเดิมมาแล้ว
โอ้
อุ้ย
ย
โอ้อะไรเนี่ย
แย่แล้ว
สมุด
รวยจนเกินไปแล้ว
ที่เอากล่องไปขายอะเอากล่อง
ตรง
เฮ้ยงั้น
ที่ผมวาง
ไหนตรงไหน
กูก็ซื้อชุดแบบบูมได้แล้วดิ
ไว้ไปขาย
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
มึงซื้อได้ตั้งนานแล้วไม่เหรอ
นี่ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตามมา
ไม่ใช้แคชซื้อไงตอนนี้แคชกูหมดตอนนั้นกูแต่งเรือจำได้ปะ
ไม่ไปขายตรงไหนตามพีไปเหรอ
เปล่า
ขายตามพีไป
เออตาม
เปล่ากูใช้ตังค์ซื้อนะ
ตามพี พี่เปิดพี่
เอาเหรอ
เออ
เปิดดูในกล่องก่อนนะมีของเปล่าถ้ามีของเอาของข้างในไปขาย
อ้าวทำไมขายทั้งกล่องเลยไม่ได้เหรอ
ไม่เอาของขายแยกคุ้มกว่าถ้าเกิดมีของข้างใน
อ๋อเอาลองวางก่อนดิ
อ๋อ วางแล้วก็
เอาวางแล้วก็เปิดนะเฮ้ยมีของเนี่ยโอ้ย
โอ้
โอ้มีของอุ้ย
อุ้ยมีหลายอันเลยอะ
นั่นแหละเอาไปขายให้หมด
อุ้ย ไอ้เหี้ยฟาร์มทั้งชีวิตเพื่อพวกเราเออ
โอ้โห
นี่ไง
เชี่ยแม็กมา
โอ้ โอ้โห
โอ้โหโอ้โห
โอ้ ยโอ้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 
โอ้
นี่
ย
รวย
แหละ
โอ้ยโอ้ยตังค์พิเศษ
โอ้ยเงินแคช
โอ้ย
ใจ
โอ้
แล้วกล่องเปลือกขายได้อีก
นี่อ่ะเอาวันนี้ไปอีกเนี่ยเปิด
นี่
achievement กูปลดเต็มไปหมดเลย
นี่ นี่
โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
พี่เจมส์นี่อันนี้อีกอันนี้อีกเนี่ยกล่องนี้
ไหนไหนโอ้
ไอ้ฟาร์มแต่เช้าเลยไหมเนี่ย
ไม่อย่างฟินเลย
เป็นของกูหมดแล้วว่าโง่เอ้ย
ขอบคุณว่า กูเข้าใจเลยทำไมเมื่อกี้มึงจอด
บ้ามันไม่ต้องจอดมันต้องหนีดิมันก็ต้องสู้ดิวะปกป้อง
กูเข้าใจเลยเว้ย เฮ้ย มันจะ ไม่มันก็ล่วงนี่คือมันอยู่หน้าริปเปอร์เข้าใจว่ามันทำอะไรไม่ได้แล้วเว้ย
เอามันก็ต้อง
ใช่
ไม่มึงเสียเวลาจอดเรือขนาดนั้นมึงควรที่จะขับต่อไปหรือเปล่าวะเพื่อนหนีมึงเข้าใจปะ
เฮ้ยมันยอมแล้วไงพอแล้วไง
บ้าเหรอถ้าเป็นคนไทยเมื่อกี้ก็รอดไปแล้วไม่
เจอว่ะจะไม่ให้รอดนะ
เฮ้ยเดินดาวมานะดาวมา
ก็แล้วเราก็แล้วไงเกมโจรสลัดอ่ะ
โอ
เออนี่ไง ขอ10หน่อย
้
เจม
เรือแบบ2 คน3คนอ่ะ
ครับ
ปรากฏอากลุ่มกล่องนี้ดิ
กด R กล่องเนี่ยนะ
เอายิงพ่อมึงอะ
เฮ้ย
ก็กูบอกแล้วดิมึงดูไปกดอากล่องนี้ดิกินเหี้ยอะไรเอาไปดิกูบอกมึงเก็บแล้ว
โอ้ อันนี้คือที่ปล้นมาจากของมันใช่ปะ
ยิงให้ตายโหงเลย
ใช่ใช่ใช่อันนี้คือที่ปล้นมาจากของมัน
ยิงให้ตายโหงตายห่าเลย
เนี่ย
แต่กูถึงบอกไงเจมส์มันอาจจะเล่นมาหลายชั่วโมงแล้วนะ
เนี่ย
โอ้เกินนี่ขนาดเราเล่นมา2
คือ
ชั่วโมงเรายังไม่ได้เลยเว้ย
มันฟาร์มกระสุนมาแบบเป็นล้านเลย
โห
เออ เราจะกลับไปเกาะริปเปอร์ใช่ไหม
300 ลูกอ่ะ กล่องเดียวแม่งเหมือนถังอยู่ข้างล่างประมาณ10 ถังอ่ะ
แล้วกูก็มึงก็ลองถามตัวเองดูทำไมมันไม่ใช้กับเราวะ
นั่นดิ
นั่นดิมันถล่มเรือเรายู่ยี่เลย
มันตั้งตัวไม่ทันเลยว่าเราจะจู่มันก็ยิงจู่เราก็ยิงมันเลย
เฮ้ยอาจจะจอดพักว่ามันเล่นมาหลายชั่วโมงไง
เออเป็นไปได้
เออ
เพื่อนมันอาจจะไม่อยู่พอดีไปเยี่ยว <laughs> กูว่าไปได้นะเว้ย
เออตอนผมขึ้นไปบนเรือมันอ่ะเพื่อนมันนิ่งสองคนแล้วมีคนนึงเดินอยู่
จอดแล้วไปเยี่ยวเว้ย เออ โอเคครับคุณผู้ชมครับก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับในเกม Sea of Thieve ในวันนี้รับหน้าที่เป็นโจรสลัดที่ชั่วร้ายสมใจหรือยังครับก็วันนี้ก็ปล้นมาได้แบบทั้งหมดเลยนะครับอีกฝั่งหนึ่งน่าจะเล่นมาประมาณ6 หรือ 7 ชั่วโมงนะครับคือของพวกเนี้ยมันหายากมากคุณผู้ชมมันต้องเสียเวลาในการทำ quest แล้วก็ไปล่าสมบัตินานมากนะฮะเพราะฉะนั้นการปล้นครั้งนี้นี่ถือว่าแบบหมดตัวครับหมดตูดนะครับก็หวังว่าคุณผู้ชมจะได้รับรอยยิ้มกันทุกคนนะครับขอบคุณมากๆที่เสียเวลาคุณผู้ชมเข้ามารับชมคลิปของเรานะครับถ้าใครใจดีก็ฝากกดไลค์คลิปนี้จะขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณทุกกำลังใจเช่นเดิมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับบ๊ายบายครับผม